สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ rakna tarot นะคะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกันย์ ธาตุดินทุกๆคนด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ให้กับทางช่องด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานความรักให้กับชาวราศีกันย์ ธาตุดิน กันนะคะ เรามาดูซิว่าความรักการงานการเงินของคุณจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้ หรือในวันที่คุณเข้ามารับชมคลิปนี้ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เราไปดูกันเลยนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่เป็นการดูดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ช่วยส่งผ่านพลังงานความรักผ่านไพ่ให้ข้าพเจ้าได้อ่านให้กับชาวราศีกันย์ ตรงตามความเป็นจริงทุกประการด้วยเถิด เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่า พลังงานความรักของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้ หรือในวันที่คุณผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จะส่งผ่านพลังงานผ่านไพ่ให้ข้าพเจ้าได้เล่าเรื่องให้กับชาวราศีกันย์ได้ทราบ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะกับชาวราศีกันย์ เรามาดูกันนะคะ ไพ่ตัวตนใบแรกนะคะ เก้าเหรียญนะคะ สามดาบเกิดอะไรขึ้น เก้าถ้วย สี่ดาบ แปดไม้ เก้าไม้ หกไม้ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ตัวตน ใบแรกของชาวราศีกันย์นะคะ เก้าเหรียญ ตามด้วยสามดาบ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ตามด้วยสามดาบ แล้วก็เก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วย ในความรู้สึกของ ชาวราศีกันย์เดือนนี้ เกิดความเจ็บปวดในเรื่องอะไรคะ ขอขยาย เกิดความเจ็บปวดนะคะ กับโชคชะตา ที่มันเกิดขึ้น กับ คนชาวราศีกันย์นะคะ โชคชะตา หมุนเวียนเปลี่ยน แต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณเจ็บปวด เหมือนกับคุณกำลัง ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง ใช้ชีวิตโสดอยู่กับตัวเอง แล้วก็คุณตอนนี้นะคะ คุณตอนนี้คุณ ต้องการที่จะมีความรัก ดีๆนะคะ ต้องการที่จะมีความรักดีๆผ่านเข้ามาในชีวิต หนึ่งถ้วยนะคะ คุณต้องการมีความรักดีๆ ผ่านเข้ามากับผ่านเข้ามา ในชีวิตคุณบ้างนะคะ ซึ่ง มันค่อนข้างทำให้คุณเจ็บปวด อยู่ณตอนนี้ นะคะ แล้วก็อดีตที่ผ่านมาการงานของคุณค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่า คุณก็ดูนิ่งๆนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณก็ดูนิ่งๆไป นิ่งๆไปกับตัวเอง เกิดอะไรขึ้นคะ อดีตที่ผ่านมาความรักของคุณค่อนข้างที่จะไม่ ค่อนข้างที่จะไม่ตอบโจทย์ กับคุณนะคะ คือมีการให้และรับ ไม่เท่ากัน นะคะ มีการให้และและรับไม่เท่ากัน จนณวันหนึ่งคุณ ตัดสินใจ กลับมาใช้ชีวิตโสดของคุณ ตามลำพัง มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง แต่ถึงคุณจะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง แต่คุณก็ยังโหยหาความรักของคุณ โหยหาความรักที่ คุณก็ยังอยากได้อยากมีความรักดีๆ ให้เข้ามา หาชีวิตคุณ อีกครั้ง นะคะ คุณก็ยังรอ และก็คุณก็มีโอกาสนะคะ คุณมีโอกาสที่จะ มี ความรักดีๆผ่านเข้ามา หาคุณ นะคะ ถึงแม้การงานของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่คุณก็ ยังต้องการความรัก ความอบอุ่นจากใครสักคนหนึ่ง นะคะ ความรักความอบอุ่นความจริงใจ มีให้ต่อกันจริงๆนะคะ ไม่ใช่เป็นรักที่หลอก หลอกลวง หรือไม่ก็เป็นความรักที่ ค่อนข้างที่จะ ให้และรับ ไม่เท่าเทียมกัน อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเป็นผู้ให้ นะคะ เป็นผู้ให้ มากจนเกินไป จนณวันหนึ่งคุณให้ จนถึงที่สุดแล้ว คุณไม่ไหว คุณก็เลยตัดสินใจเดินออกมานะคะ คุณก็เลยตัดสินใจเดินออกมาจาก เหตุการณ์เหล่านั้นนะคะ ขอขยายแปดไม้สิคะว่าการงานของคุณ เหมือนกับ อึดอัด อยู่นะคะ อดีตที่ผ่านมาก็เคยประสบความสำเร็จแต่ณตอนนี้เหมือนกับคุณจะอึดอัดกับเรื่องการงานของคุณ อยู่บ้างนะคะ ขอขยายแปด ไม้สิคะ คุณมีปัญหากับเรื่องการงานจริงๆนะคะ คุณมีปัญหากับเรื่องการงาน คุณตัดสินใจ ย้ายงาน นะคะ ตัดสินใจย้ายงาน เพื่อ หนี อะไรบางอย่าง นะคะ เพื่อหนีอะไรบางอย่าง แต่ คุณก็ยังไม่สามารถที่จะตัดใจตัดขาดได้นะคะ อาจจะหนี คนรัก ของคุณ ในอดีต ก็ได้ที่คุณเคย ให้เขา จน คุณไม่ไหวแล้วนะคะ คุณไม่ไหวแล้วคุณยอมเดินตัดสินใจเดินออกมา จาก ที่ตรงนั้น นะคะ ตัดสินใจเดินออกมา จากที่ตรงนั้นที่คุณเคย อยู่ ขอให้คุณรู้ไว้นะคะว่า มันคือโชคชะตาของคุณ แล้ว ถ้าอดีตที่ผ่านมาของคุณ มัน ผ่านมาด้วยความเจ็บปวดนะคะ ผ่านมาด้วยความเจ็บปวดสามดาบเกิดขึ้น ผ่านมาด้วยความเจ็บปวดแล้วคุณได้หันหลังกับให้กับสิ่งเหล่านั้นแล้ว แล้วคุณก็หวังว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่นะ คุณหวังว่าคุณจะมาเจอรักใหม่ อยากมีใครสักคน ที่จริงใจ รักและจริงใจกับคุณจริงๆนะคะ มันคือความหวังของคุณแบบนั้นจริงๆนะคะ เรามาให้ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ ขยายความว่า เพราะว่าสำรับนี้ The Wheel เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าถ้า The Wheel เกิดขึ้น ถ้าชีวิตของคุณ ประสบพบเจอกับสิ่งที่มันไม่ดีที่ผ่านมาในอดีตนะคะ นับจากวันนี้วันที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะ คุณชีวิตจะเปลี่ยนไปนะคะ คุณชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เรามาให้ไพ่สำรับนี้เล่าเรื่องกันนะคะว่า ไพ่จะเล่าเรื่องอะไรให้กับคุณนะคะ จะบอก อะไรกับคุณได้บ้างนะคะ แปดเหรียญ The Lover The Hangman The Wheel The Empress แต่คุณเจ็บปวดกับเรื่องความรัก แต่ขอให้คุณเชื่อค่ะ เพราะว่า สำรับนี้ก็ขึ้นมาอีกแล้ว สำรับนี้ขึ้นมา The World นะคะ ทุกอย่างมันสิ้นสุด ความเจ็บปวดของคุณมันสิ้นสุด ลง แล้วมันก็เริ่ม ต้นใหม่ เริ่มต้น ชัตเตอร์ใหม่ของคุณนะคะ ความรักโดดเด่นนะคะใน ใน สำรับนี้ ความรักโดดเด่นมากในสำรับนี้ แล้วก็ The Hangman ขอแนะนำว่าขอให้คุณนะคะ ปรับตัวปรับใจนะคะเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่ และก็ความรักใหม่ คนดีๆเดินเข้ามาในชีวิตคุณ หนึ่งถ้วยนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายมาดูคลิปนี้ก็จะมีผู้หญิงดีๆเดินเข้ามาหาคุณนะคะแต่ถ้าคุณเป็น ผู้หญิง มารับชมคลิปนี้ ก็จะมีผู้ชายดีๆ เข้ามาหาเข้ามาหาคุณ นะคะขอให้คุณมีความหวังนะคะว่า คุณ มีโอกาส ได้เจอคนดีๆแน่ๆหลังจากที่คุณได้เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้คุณใช้สัญชาตญาณของคุณนะคะ High Priestess นะคะใช้สัญชาตญาณของคุณ ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันได้จบไปแล้วในอดีตที่ผ่านมาของคุณ The Wheel ขึ้นนะคะ บอกให้คุณรู้ว่าชีวิตคุณ ชีวิตรักของคุณ ได้เปลี่ยนแปลงแล้วนะคะแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น คุณจะเจอคนดีๆนะคะ The Empress ขึ้น คู่กับหนึ่งถ้วย แล้วคนที่เดินเข้ามาหาคุณ นะคะ นับจากนี้ นับจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้ จะเป็นคนที่ดีนะคะแล้วก็ มีความรักความจริงใจให้กับคุณ จริงๆนะคะ แล้วก็ คนที่เดินเข้ามา หาคุณ นะคะขอให้คุณใช้สัญชาตญาณของคุณเลยว่า อาจจะเป็นคนผิว สองสีนะคะ เป็นคนผิวสองสี มีความเชื่อมั่น นะคะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น จริงใจ นะคะจริงใจและก็จริงจัง อาจจะมี เขาอาจจะ อายุน้อยกว่าคุณ นะคะ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณ แล้วก็เขาจะเป็นคนที่จริงจัง ค่อนข้างจะจริงจังกับ ชีวิตเหมือนกันนะคะ แล้วก็ขอให้คุณ จงใช้สัญชาตญาณของคุณนะคะ ใช้สัญชาตญาณ ที่คุณมีอยู่ เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเซนส์เหมือนกัน นะคะ ขอให้คุณ เชื่อ นะคะว่า ความรักดีๆ บนโลกใบนี้ ยังมีอยู่จริง นะคะ ขอให้คุณเชื่อและก็มั่นใจว่า คุณมีโอกาส พบรักแท้ พบความรัก ที่คุณ โหยหามาตลอดชีวิตก็ได้นะคะ คุณมีโอกาสเจอ หลังจากที่คุณได้รับชมคลิปนี้ จงเชื่อมั่นค่ะ รักแท้มีอยู่จริงนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ขอขยายสี่ดาบค่ะ The Sun ขึ้นนะคะ หลังจากที่คุณนิ่ง กับชีวิตคุณมาค่อนข้างที่จะนาน คุณอยู่กับตัวเอง นะคะ คุณอยู่กับตัวเองมาค่อนข้างนาน นิ่ง นับจากวันนี้นะคะ ขอให้คุณ เชื่อ ว่า ความรักที่ดี รักแท้และก็จริงใจมีอยู่จริง เพราะว่า The Sun ก็ขึ้นมาย้ำ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดสำหรับ สำในสำรับนะคะ แล้วก็มาขึ้น ตรงนี้นะคะ มาขึ้นตรงนี้ มาขึ้นที่ หลังจากที่คุณหยุดนิ่ง กับเรื่องความรักมานาน นะคะ แล้ว The Sun ก็เกิดขึ้น นั่นหมายความว่า ทุกอย่างมันเปลี่ยนแล้วค่ะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแล้ว ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแล้ว ชีวิตคุณ กำลังจะสดใส นะคะกำลังจะสดใส เพราะว่าหลังจากที่คุณได้ผ่านเรื่องราวที่มันเจ็บปวดนะคะ ที่มันเจ็บปวด สามดาบเกิดขึ้น แล้วคุณได้เดินออกมาจากตรงนั้นแล้ว คุณสามารถเดินออกมาจากตรงตรงที่ตรงนั้นได้แล้ว นะคะ แล้วคุณก็จะเจอรักแท้ รักจริงนะคะ และจะมีคนดีๆ ที่จะมอบความรักให้กับคุณอย่างจริงใจ ขอให้คุณรับคลิปนี้นะคะ เพราะว่า รักแท้มีอยู่จริงค่ะ ทุกอย่างที่ ผ่านมา คุณได้ตัดสินใจจบ The World ขึ้นนะคะ คุณได้ตัดสินใจจบมันลงไปแล้ว ก็ขอให้คุณจบมันลงไปจริงๆนะคะ แล้วก็ขอให้คุณเริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่ นะคะ ที่ คุณกำลังจะเจอ ในเร็วๆนี้นะคะ ขอให้คุณใช้เซนส์ ตัดสินใจ นะคะ ให้คุณใช้เซนส์ ดูให้ดีว่าคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ หรือไม่ก็อาจจะอยู่ในชีวิตคุณณตอนนี้ ก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ใกล้ๆตัวคุณก็ได้ณตอนนี้ขอให้คุณใช้เซนส์ของคุณ ดูว่า คนคนนั้นคือใคร นะคะ คนคนนั้นคือใคร ดี เอ็ม เพจ เกิดขึ้น ตรงหนึ่งถ้วยนะคะ นั่นหมายความว่า คนดีๆ กำลังจะผ่านเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว นะคะ จง รับ คลิปนี้ นะคะ แล้วคุณ ก็จะมีความสุข ในสิ่งที่คุณ ขาดหายไปนะคะ แล้วก็ในสิ่งที่คุณโหยหา มา ตลอดในชีวิตคุณ นะคะ เรามาให้ไพ่อีกสำรับหนึ่งให้พรคุณนะคะ ว่า จะให้พรอะไรกับคุณ แล้วก็ หรือว่าจะเป็นคำแนะนำ นะคะ ค่ะ คุณ จะเจอรักแท้นะคะ ที่คอยดูแลและก็ห่วงใยคุณ คุณจะเจอ รักแท้ โดยที่ คุณ จะไม่ต้องแย่งชิง กับใครนะคะ คุณจะต้องคุณจะไม่ต้องแย่งชิง สู้สู้รบกับใครนะคะ คุณจะเจอรักแท้ที่จริงใจกับคุณ เดินเข้ามาหาคุณ หลังหลังจากที่คุณได้รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคุณ ก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ทั้งอุดมสมบูรณ์ทั้งการเงินนะคะ แล้วก็การงาน แล้วก็ความรักนะคะ แล้วก็ขอให้คุณอย่าสร้างแรงกดดันให้กับตัวเองนะคะ ปล่อยจะปล่อยจอยบ้างนะคะ อย่าสร้างแรงกดดันให้กับตัวเอง แล้วคุณก็จะเจอชีวิตใหม่ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ เป็นอย่างดีนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจะเกิดขึ้น เพราะว่าหน้าไพ่ที่เปิดนี้มี The Wheel ขึ้น แล้วก็ The World ขึ้น ทุกอย่างที่มันผ่านมาก็ให้มันผ่านไปนะคะ ทุกอย่างที่มันผ่านมาก็ให้มันผ่านไป และก็เริ่มต้นใหม่ ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะ ขอให้คุณจงยิ้มรับมันนะคะ ยิ้มรับกับสิ่งดีๆที่กำลังจะเดินเข้ามาหาคุณ ขอให้คุณทิ้งเรื่องราวของคุณในอดีตที่มันผ่านมาทำให้คุณเจ็บปวด ทำให้เป็นที่มันเกิดขึ้นกับคุณ สามดาบที่มันเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ขอให้คุณทิ้งมันไว้ซะ ทิ้งมันไปซะนะคะ ตัดออกให้หมดเลย แล้วก็จงเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนใหม่ๆ ที่กำลังจะเดินเข้ามาหาคุณ คนใหม่ๆ คนดีๆ ที่เขาจะมีทั้งความรักและความจริงใจให้กับคุณ ขอให้คุณใช้เซนส์นะคะ ใช้เซนส์ของคุณที่คุณมีอยู่ คุณเป็นคนมีเซนส์ มองดูให้ดี ว่าคนคนนั้นคือใครนะคะ ขอให้คุณจงยิ้มรับกับชีวิตใหม่นะคะ ชีวิตใหม่ การเปลี่ยนแปลงของคุณกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ มีความสุขกับการงาน การเงิน ความรัก และต้องขอขอบคุณ ทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ให้กับทางช่องนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ